พี่น้องมื้อนี้ผมมาส่งจังหวัดมหาสารคามนี่แหละครับวาปีปทุมนะครับ ลูกค้าไปเบิ่งรถอยู่ร้านนะครับ ก่อนที่เพิ่นเห็นรถแล้วก็หลังสภาพรถที่มาส่งเพิ่นสิว่าจังไดมีคำตอบมื้อนี้ครับ พี่ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ไปเบิ่งรถแล้ว ตอนพี่ไปเบิ่งรถนี่สภาพมันเป็นแบบไหนยังบ่ได้ล้างนี่ยังแม่นบ่
แม่นครับผม
บัดนี้พอจะเอารถมาส่งแล้วนี่งามกว่าเก่าบ่
งามกว่าเก่าเบิ่งดีขึ้นครับ
เบิ่งดีขึ้นกว่าเก่าเนาะแต่ตอนนั้นก็คือว่าล่ะรถเขามาใหม่บ่ได้ทำความสะอาดนะครับ
แม่น แม่นครับ
ก็เลยต้อง พอเขาต้องมาเตรียมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างพี่กว่าจะได้ขายรถแต่ละคันไปเล่นไปโอนให้อยู่เมืองอุดรย่านบ่ทันพี่เลยว่าเลิกดีมื้อนี้ก็เอามามื้อนี้ซะก่อนนะครับค่อยย้ายป้ายมาอยู่จังหวัดสารคาม มื้อใดก็ได้จะไปหาพวกผมมื้อนี้ก็มีของมาฝากนะครับ พี่น้องเสื้อ สองตัวนะครับ อันนี้เอาไว้ใส่นะครับ พี่ไปตลอดตะลี่เนาะ
ครับผม
ถ่ายภาพนิ่งนะครับ นี่ผมมอบให้พี่กับแฟนเนาะเวลาพี่ขี่ไปก็สิได้ฮู้ว่าซื้อรถจากผมนะคันห้างอยู่ข้างทางผมสิจำได้เลยว่ารถผมนี่แน่นอนก็พี่ใส่เสือนะครับ
คันผู้ใดใส่เสื้อสีนี้
แม่นละแม่นเนี่ย
ถือว่าซื้อรถจากหม่องเดียวกัน
หม่องเดียวกันครับผมถ้าว่าเกิดว่าห้างอยู่ข้างทางเขาก็สิได้เบิ่งได้นะครับเพิ่นพี่น้องก็จะสิว่าให้ได้
มันได้สังเกตได้ง่าย
ง่ายๆ มันก็จะได้เห็นนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าขาดบ่ได้นะครับปลาร้าเนี่ยแหละมอบแล้วมอบอีกครับพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนมาก รถคันนี้ก็มีเคยเคลียร์สีมาบ้าง พี่พอรู้เลยเนาะบอกเบิร์ดสุยางเนาะ
ครับผม
โอเค รับได้ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าขอให้เครื่องยนต์ดีคัสซีดีนะครับ อันนี้ก็ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องปลาร้าตาแม่ธิดา ยังบ่มีขายในท้องตลาดซื้อรถเท่านั้น ผมสิให้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนอยู่ครับ แต่ว่ากะคือว่าล่ะมันมีต้นทุนนะครับ มื้อนี้ก็เอามาแจกฟรีนะครับพี่นี่ก็ปลาร้านะครับตราแม่ธิดาบิดาเพิ่นไปแล้วนะครับเหลือแต่ธิดานะครับถึงซึ่งมาแรงครับตอนนี้ขายรถเท่านั้นถึงจะได้กินนะครับบางคนอยากกินผมก็ว่าสิเอาไปให้อยู่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับพี่น้องเนาะเอาไปลองแจกพี่น้องเบิ่งนี่นะครับพี่เด้อ
โอ้ตำเบิ่งแล้วครับลองแล้วแซ่บอยู่ครับ
บ่ แมนบ่โอ
แม่นครั้บ
ยนี่นะครับเพิ่นการันตีแล้วว่าแซ่บนะครับ มาถึงวาปีปทุมนะครับ ลูกค้าไปดูรถที่เต็นท์หลังจากนั้นกลับมาลูกค้าพอใจพอใจป่ะพี่
พอใจครับ
โอเคครับ ตามนั้นนะลูกค้าบอกว่าพอใจ เดี๋ยวผมก็ยังว่าให้พี่ตรวจสอบเบิ้งนะครับเฮาเฮ็ดให้เบิ้งแล้วนะครับ ก็รับประกันเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัว ซื้อรถไปบ่ถิ่มบ่ป้านะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันคันห้างอยู่กลางทางโทรหาผมรถบ่รับสายแสดงว่าปิดเครื่องนอน
ครับผม
โอเค <laughs> ลาไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวไปส่งรถกรุงเทพ มืออื่นนะครับสองคันเป็นยังไงพี่น้องบ่เคยเห็นรถพี่เราไปเบิ่งรถอยู่เต้น แต่วันนี้เรามาส่งมอบพอใจในรถนะครับ แล้วก็ดูแลกันต่อไปลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ครับ